ต้องเพิ่มความหลากหลายในเกมรุกขึ้นมาทีมไทย คอมเมนตีเสิร์ฟมีพวีรับได้ดีครับพอมันให้กับทางทัดดาวจังหวะนี้ตีติดผู้เล่นของเกาหลีใต้เอาขึ้นมาได้คังซุยครับตี ชัดชุออนและพรพันธ์ให้ทัดดาวบล็อกไม่ถนัดครับ คิมเดยินให้คังซุยหยอดหลังบล็อกไทยเอาขึ้นมาได้ธนชาให้ชัดชุออนหยอดไปก่อนครับคิมเดยิน มือเซตเล่นไม่ได้แล้ว คังซุยครับตีติดบล็อกของไทยจังหวะนี้ตีข้ามไปเองครับเกาหลีใต้ มีจูอาลอยขึ้นไปแล้วไม่เจอบอลครับ
ครับ จังหวะที่ไทยยัดมาให้ลูกนี้เนี่ย บอลอาจจะต่ำไปหน่อยครับ เนี่ยครับตีไม่ได้เลยครับ เอาละครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาได้ครับไทย
เป็นพันพันเสิร์ฟ 16-17 เสิร์ฟทีมที่ปักจงอาล้นครับนี่ครับ เดี๋ยวดูว่า ชัชชุออนหรือว่าทัดดาวครับที่เป็นคนกดบอลลงไป
ครับ หล่นมาแบบนี้ก็เสร็จครับ นี่ครับหล่นมาเป็นชัชชุออนนะครับกดลงไปครับตรงนี้
17 คะแนนเท่ากัน พันพันเสิร์ฟมา คิมจะยินต้องวิ่งไปเช็ดแล้วลุกจาก3 เมตรเลยครับในปักจงอาไทยเอาขึ้นมาได้สุภัตราอันเดอร์ให้ธนัชชาลูกนี้หยอดแต่เกาหลีใต้ยังงัดมาได้ แล้วเป็นทีมไทยครับโดยชัชชุออนให้กับธนัชชาโอ้โหตีลูกนี้ มีจูอาที่แบบคังสวีกดให้จมในฝั่งไทยไม่ได้ครับ
ครับนี่ครับรับขึ้นมาได้แล้วตีสวนลูกนี้ครับตีเสร็จครับบอลมันโดนบล็อกแล้วก็รูดลงฝั่งของเกาหลีใต้ครับโอ้โห เนี่ยครับบล็อกของเกาหลีใต้ขึ้นมา2คนแต่บล็อกห่างตะข่ายไปหน่อยครับ นำครับไทย 18-17
วันนี้ ฟอร์มดีจริงครับธนชาสุขสด
ครับ
บอลพันครับเสิร์ฟมา คิมจีให้ไปยิงสาย จังหวะขึ้นตีของทางอิสราเอลก็ติดบล็อกของไทยอีกครั้งนึงครับ
แล้วบล็อกได้อีกครับณัชชา ดูครับเข้ามาตีลูกนี้ครับโดนบล็อกของณัชชาครับ สะใจเลยครับณัชชาสุดสด
ที่เปลี่ยนตัวเซตนะฮะ เอาคิมจีวันลงไปเซตแทนคิมไดยิน
ครับ
แต่ว่า อิสราเอลก็ยังตีเข้าบล็อกของทีมชาติไทย
และนอกนะครับเกาหลีใต้
สำหรับคู่สุดท้ายในวันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างเวียดนามกับออสเตรเลีย ช่วงเวลา 18 นาฬิกา ตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ ชมกันต่อครับ จากช่วงขอละนอกไป เกาหลีใต้ได้มาแต้มเดียวครับ แล้วมาโดนทีมชาติไทยแซงขึ้นนำ19-17 พรพันธ์เสิร์ฟไม่หนักคังสวีรับได้ขึ้นได้ทาง เกาหลีใต้ครับ เป็นคิมจีวอนนะครับที่ยกบอลโค้งมาให้กับทางซังสวี
กลับมาแล้วก็สร้างจังหวะแล้วเลือกตีมุมฉีกครับลูกนี้มีช่องให้ตีเยอะครับ ทัดดาวพยายามจะมาช่วยบล็อกนะครับแต่มาไม่ถึงครับลูกนี้
คังสวีเสิร์ฟ อ้าวชัชชุอรรับแล้วตีนุช ตามมาเก็บได้ครับชัชชุอรเอาข้ามมาก่อนซื้อบล็อก คิมจีวอนให้ปัด ก็ ตีลงไปที่ว่างได้ดีครับ
ครับก็ได้ฟรีบอลมานะครับ แล้วก็จ่ายมาด้านหลังครับให้อีซอนวูครับลูกนี้ ตีทะลุบล็อกลงไป
ของสุวีเสิร์ฟ19คะแนนเท่ากัน เอ้าเสิร์ฟที่ไปที่ชัชชุอรแล้วก็ได้ผลนะ
ครับ
รับบอลเสิร์ฟแล้วบอลมันไม่ลอยโด่งครับ
เสิร์ฟดี2ลูกเลยครับทางโชวี นี่ครับบอลมันโค้งด้วยนะครับ ครับพุ่งเข้า แบบเพื่อนเล่นต่อไม่ได้ครับจังหวะนี้ของชัชชุอรครับ
นำอยู่20-19นะครับ จะไปที่ชัชชุอรอีกนะครับคันสวี คราวนี้เปลี่ยนเป็นตีนุชไปรับแทนครับแล้วยกบอลโค้งหลังมาให้กับทางชัชชุอรขึ้นมาตีมีมุมฉีกได้แต้มครับ
20เท่ากันครับเอาละครับไทยเราเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ ตีนุชรับมาสวยครับจ่ายมาด้านหลังครับ ตีผ่านบล็อกมาพยายามจะรับแล้วครับลูกนี้ครับทางวี
ชัชชุอรเสิร์ฟ20คะแนนเท่ากัน คิมชีวอนยกมาหัวเสานี้ เป็นปักจองอาครับ เข้าหาบอลเร็วมากครับ หายไปเลยครับ
คิมจีวอนครับจังหวะนี้กระโดดเซตมาให้สวยนะครับ แล้วก็ตีผ่านบล็อกไปได้ครับปาร์คจองอา
คิมจีวอนจะเสิร์ฟ พวีรับก็ได้อยู่แล้วเขาทำก็โอ้โหยิงมาเข้ามือของทัดดาวไป ลึกไปหลังครับไม่มีใครเลยตรงนั้น
แม่นนะครับลูกนี้จังหวะยัดมาให้ของพรพันธ์เนี่ยพอดีมือเลยครับ เนี่ยครับพอดีมือทัดดาวเลยครับแล้วก็ตีลงไปครับลูกนี้
ลงไปเสิร์ฟเองครับทัดดาว21คะแนนเท่ากันบอลเร็วของเกาหลีใต้ครับถือว่ายังทุบไม่จมแล้วเอาอยู่ได้สวนกลับมาบอลพุ่งเข้าในกิมจวนงัดขึ้นมา แก้ไข ไม่ได้แล้วครับ มีบอลไปแล้วครับ
เนี่ยต้องชมวิภาวีเลยครับลูกนี้ แต่ลูกนี้นี่ตีไม่ง่ายนะครับ แล้วตีอัด แรงด้วยนะครับเลือกตีมุมฉีกเนี่ยครับ
กลับขึ้นมานำครับทีมไทย 22-21 ทัดดาวเสิร์ฟครับแล้วบอลพุ่งเข้าเน็ตต้องแก้ข้ามมาก่อนแล้วครับทีมไทย ทัชชุออนให้พรพันธ์แล้วไปที่ธนชา เกาหลีใต้เอาขึ้นมาได้แต่ก็รุกไม่ถนัดนะครับต้องตีแก้ครับ คุณซันวูแล้วเป็นนัชชาจอดหลังบล็อกคราวนี้ได้ผลครับ ลูกอาจจะหล่นช้านะครับแต่ว่าจูฮยองเองก็พุ่งเข้าไปไม่ทันครับ
จังหวะจ่ายมาให้ลูกนี้เนี่ยพรพันธ์จ่ายมาให้ธนชานิบอลค่อนข้างห่างตาข่ายนะครับ ตีไม่ถนัดครับหยอดมา ลงด้วยครับ ดูครับ นี่ครับน้ำหนักดีครับมีจูโฮยองครับพุ่งมาแต่ก็รับไม่ขึ้นนะครับ
เปลี่ยนเอา ปักยุนจินลงไปครับเกาหลีใต้ เป็นตัวตีบอลเร็วอีกคนหนึ่งครับ ทัดดาวเสิร์ฟไปตำแหน่งเดิมจินจีวอนยกบอลโค้งหลังมาให้ แล้วคราวนี้อีซันวูครับ ขึ้นตีเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาเป็นเกาหลีใต้ได้เสิร์ฟครับ
นี่ครับ จังหวะโยกมาด้านหลังครับตีไปโดนบล็อกนะครับของวิภาวีแล้วก็ออกหลังไปครับ เอาแดอินกลับลงไปครับ
ครับ ซันวูก็ถูกถอดออกมาด้วยนะครับ จะ รับบอลเสิร์ฟแล้วรุกกลับได้ดีแค่ไหนครับแต่นี้ทีมไทยวิภาวีรับบอลเสิร์ฟดีครับแล้วยกให้กับวิภาวีพุทธเป็นโล่งๆใส่ตรงๆลูกนี้ตกตรงหน้าของทางคิมไดอินครับ
แล้วก็เป็น match point ครับของทีมชาติไทยครับ นี่ครับบล็อกเดียวๆครับ แล้วตีมุมตรงลูกนี้เด็ดขาดสุดๆเลยครับวิภาวีสีทอง
โอ้โห ตีบอลดีจริงครับเราดีโดยเฉพาะลูกหนักนะครับ
ครับ
ธนชาเสิร์ฟ เป็นแมตช์พอยต์ 24-22 ได้ยินต้องวิ่งย้อนมาเซตแล้ว กดตีแก้ไขได้ดีครับปักจงอาเลือกใส่มุมตรงนะครับ
เปลี่ยนกลับมาได้ครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับเกาหลีใต้ เป็น จองอานะครับตีมุมตรงลูกนี้ครับ ตีฝังเลยครับ ไทยเราขอทีเดียวครับเปลี่ยนเอาสิริมาลงมา เปลี่ยนหน้าสามหรือเปล่าครับไทย
23-24 ปองจังอาเสิร์ฟมาปีนุชรับได้ดีครับสิมายกมาให้กับเกาหลีโอ้โหนี่ครับ หัวเสาด้านหลังก็ตีได้ยอดเยี่ยมครับ
ครับ
วิภาวี ทีมไทยก็ชนะไป3เซตรวดครับ
ครับ เซต3ครับก็เป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 25-23 นะครับสรุปผลครับทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป3เซตรวดนะครับ 25-20 25-22 แล้วก็ 25-23 ครับ เซตที่3ใช้เวลานานที่สุด